ตอนเพิ่นดำพุดดำโพนั่นเป็นองค์ปู่พญานาคดีๆแต่ว่าหันเพิ่นขึ้นให้เห็นบ่โดน
ครับ
อืมอ่ะถามต่อทั้งมี
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะน้องเปา
เป็นผู้ชายครับ
เป็นผู้ชาย
อืม
ครับ
อื
เพิ่นใส่ชุดหยังมาน้องเปา
ม
เพิ่นใส่ชุดสีทองครับ
ชุดสีทอง
โอ้
ครับ
สีทองเลยก็สินุ่งจงกระเบนใส่อันนี้ละเนาะมีผ้าแพร่ผ้าจังซี่ละเนาะ
ครับ แม่นครับแม่นครับ
เห็นบ่น้องเปา
แม่นครับ
อืมแต่ว่าหันเป็นสีทอง
ครับ
อืมมันก็มีหลายองค์เนาะองค์ปู่ก็ได้เนาะ
ครับแม่นแม่นแม่นครับพ่อเทือง
บ่จักสีเขียวสีดำสีหยังแน่แล้ว มันก็มีหลายสีอยู่ก็สิแม่นความน้องเปานั่นล่ะเพิ่นมาบอกหรือเพิ่นเขียนให้
ครับ
เพิ่นมาบอกครับ
บอกตัวใดลูก
แปดเก้าครับ
แปดเก้า
แปดเก้า
ครับ
สามตัวเพิ่นบ่ได้บอกบ่ลูก
บ่ครับ
บอกแปดเก้าตัวเดียวนี่
ครับ
เลขหางเดียวนี่
ครับ
โอ้